CPF คือผู้ผลิตอาหารของไทยที่มีบทบาทในการพัฒนากระบวนการผลิตแบบครบวงจรเต็มรูปแบบนับตั้งแต่มาตรฐานการเลี้ยงไก่เนื้อครบวงจรโดยเน้นย้ำเสมอว่าพันธุ์สัตว์ต้องดีใช้อาหารสัตว์ที่มีคุณภาพเลี้ยงในโรงเรือนที่ได้มาตรฐานภายใต้ระบบจัดการที่ดีเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและมีการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัดจากนั้นเข้าสู่กระบวนการแปรรูปด้วยมาตรฐานสากลทั้ง GMP HACCP ISO 9001 ISO 14001 OSHA 18001 และฮาลาลบรรจุเบ็ดเสร็จจากโรงงานด้วยมาตรฐานสากลด้านความสะอาดและปลอดภัยของอาหารหรือ food safety อย่างเคร่งครัดสามารถตรวจสอบทวนกลับได้ผลิตภัณฑ์ไก่สด CP จึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผู้บริโภคมั่นใจได้ว่าสดสะอาดปลอดสารและปลอดภัยอย่างแท้จริง